โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านและทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง L9TH Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็ ถึงเวลาที่เรารอคอยกันมาเนิ่นนานนะครับ วันนี้วันที่ 23 นะครับ ก็ได้มีเกียร์คริสต์มาสเข้ามานะครับผม ก็ ผมมีเพชรทั้งหมด 900 นะครับ ซึ่งผมจะสุ่มให้หมดเลยนะ เพราะว่าผมเก็บเพชรมาค่อนข้างที่จะ นานมากนะครับ โอเคไป ก็หายหน้าหายตาการทำคลิปไป นานมากเลยนะ โอ้ มีตัวธาตุแสงตัวใหม่ด้วยเป็นตัวบินนะครับ เดี๋ยวเข้าไปอ่านความสามารถรวดเร็วหน่อย อีเวนต์แพ็กเกจคริสต์มาสนะฮะ โอ้ บัฟผู้เทพนะครับ โอเค เดี๋ยวรับของรางวัลก่อน ก็ครับ ก็เกียร์คริสต์มาสแน่นอนทุกคนต้องเก็บนะครับผม แต่เป้าหมายของผมของที่อยากได้เกียร์คริสต์มาสมาคืออยากได้กระดิ่งสัก 3-4 อันเนี่ยครับ หรือ 5D ยังมากๆก็ได้เป็นทางด้านของเกียร์7ดาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ผมอยากดู stage พิเศษก่อน ก็แทนหน้าหายตาไปนานถึง 2-3 เดือนเลยเพราะว่า คริสต์มาสพิเศษคริสต์มาสหีบคริสต์มาส3ไม่รู้หีบมันมีอะไรบ้างนะทุกคน แต่คิดว่าจะมีของดีพอสมควร ก็ผมหมด passion ในการทำคลิปนะครับ ก็ขอพักก่อนสักเดือน2เดือนเนาะ แล้วก็ยุ่งกับการเรียนด้วย ตอนนี้ก็กลับมาละ ไป เราไป ดูความสามารถของตัวละครกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นตัวบินนะ เป็น9ดาวด้วยนะ เป็นธาตุ อ๋อ เป็นธาตุมืดเหรอ ไม่ใช่ธาตุแสง อ๋อ มันเป็นร่าง9ดาวเนาะ ผลิต2ตัวนะครับ แล้วก็เป็น unit บินเนาะ skill ที่1เป็นยกเลิกอมตะนะครับ ลดการต้านทาน ของศัตรูลงในพื้นที่39วิเลยนะ แล้วก็3ศัตรู9วิ ก็ได้อยู่ แต่3ไม่นานเท่าเจมมืดเลยนะ โอ้ มี buff เพิ่มพลังชีวิตกับหลบหลีกด้วย แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ถือว่าเป็น buff ที่เพิ่มความเร็วได้ดีมาก แล้วก็เพิ่มความถึกให้กับตัวเองนะ เดี๋ยวดู skill 9ดาว 9ดาวมี เครื่องสุดท้าย โอ้ ถ้ามันตาย มันจะไม่ตาย5วินะครับ มันจะเป็นอมตะ5วิ โอ้ถ้าดันป้อมอย่างนี้โหดนะ แล้วก็มี พีชีพ คืนแร่ แล้วก็ ขี่เป็นอาวุธแบบพิเศษนะครับ โอ้แร่ค่อนข้างน้อยนะเนี่ย 1,200 แต่น้องเป็นสายพลังอดีตประเด็น โอ้เดี๋ยวเราจะได้เอเลนนะ สุ่มไปหรือไม่รีรอ เผื่อได้นะครับ ผมเสียกับเอเลนไปประมาณ หลายหลายร้อย แต่ก็ไม่ได้นะ โอ้โห มูลนักท่องเวหาครับ จบแล้วครับผม จังหวะนี้เรามาดูค่าเกียร์ใหม่กันนะครับ โอ้ ดีมากเลยนะครับ เอาไว้ใส่กับสายแทงนะครับ แต่ว่ามันไม่มีค่า โจมตีนะ เป็นพลังชีวิตแทนนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าสมมติถ้าเราได้พลังโจมตีมาเนี่ยมันก็คือเกียร์โจมตีไงทุกคน แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นยังไง ใครว่ามันดีก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนออฟด้านล่างเป็นพลังโจมตีด้วยนะครับ เกียร์ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะ ที่ผมอยากได้จะเป็นเกียร์ช่องหลังนะครับ เนี่ย ของประดับต้นไม้คริสต์มาสนะครับ อยากได้สัก2อันนะ มาใส่ให้กับ โทวะแล้วก็อดัมนะครับ บอกเลยว่าดี ที่จริงผมอยากให้เกียร์ช่องกลางมันมานะ เกียร์ช่องกลางที่เกี่ยวกับการลดแร่แล้วก็พลังชีวิตแค่นั้นเลย มันจะ perfect มากนะครับ โอเคปะพูดกันเยอะละ กระดิ่งก็ปกติเหมือนเดิม ค่าสูงสุด 30% นะ แล้วก็มีเกียร์5ดาวให้ไปอัพด้วยนะครับ ก็ไปจัดไปไม่รีรอ4รอบนะครับ ไม่รู้จะได้7ดาวสักอันหรือเปล่า ผมไม่รอตู้บัมนะ ขี้เกียจรอนะ จัดเลยแล้วกัน ไปแล้วครับ จังหวะนี้รอบแรก 7ดาวหน่อยไหม เปิดมาก็คาถาราชินีเซลลี่นะครับผม โอเค กางเกงมา ไม่ค่อยว้าวครับ กางเกง2อันนะ หมวกครับ โอเคได้คาถามาค่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ รอบแรกผ่านไปก็เกียร์คริสต์มาสออก3ชิ้นนะ ถือว่า rate ต่ำอยู่นะรอบนี้ รอบที่2ครับ ขอ7ดาวตึงๆสักชิ้นได้ปะ แบบช่องหลังอะ ป้าบ โอ้โห คาถาว่ะ โอ้ คาถา กระดิ่งอยู่ไหน ขอกระดิ่งหน่อย โอ้โห กระดิ่งไม่ออกว่ะ งานเข้าแล้วทุกคน 2รอบสุดท้ายแล้วเนี่ย เอาแล้วไง ติดเพชรมาเสียเที่ยวหรือเปล่าเนี่ย จริงๆต้องเก็บเป็นพันนะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอเค กระดิ่งมา1โอ้โห แต่มาน้อยไปอ่ะ ขออีก2อันได้ไหม2อัน 2อัน แล้วก็7ดาวมาสักอันน่ะ ให้มันชื่นใจหน่อย โอ้ โอ้ เสื้อสายฟ้า ปืนพอดีสไนเปอร์ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอเค ได้อยู่ ก็ได้อยู่นะครับ ถือว่าได้ ได้แหละ มั้ง <laughs> เดี๋ยวสุ่มกบกันต่อนะ มี 90 เองอะ รอก่อนแล้วกัน ก็ได้กระดิ่งมา1อันนะ เดี๋ยวเราไปใส่กับอดัมเลย ต้องอัพค่าก่อน ว่ามันจะได้เท่าไหร่ ไปยัดให้หมดครับจังหวะนี้ มีอะไรยัดได้ยัดครับผม 26 เปอร์นะ ถือว่าดี ใช้ได้ ต่อไปเป็นอันนี้ ที่6ดาวผมเยอะมาก ยัดไปเลย ใส่3ดาวสัก2อัน โอเค ไปฮะ ขอค่า 5 แบบตึงๆ โบ โอ้โห 3.2 น้อยไปหน่อยนะ โอ้โห ไม่เป็นไร เราไม่รีหาค่านะครับ พรุ่งนี้รีลีกนะ ก็มาสุ่มอีกสักรอบ โอ้ แต่ผมหวัง3ชิ้นน่ะ ได้แค่2ชิ้น ก็ไม่เป็นไร ได้อยู่ ภาพ โอเค ก็ 19% น่ะ ค่อนข้างน้อยเลย แต่ว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวถอดอุปกรณ์ก่อนนะ ใช้เพชรเลยแล้วกัน เอาไอ้ที่ 26 ไปใส่ให้กับอดัมแรกจะเหลือ700นะครับ นี่อีกตัวผมดูก่อนว่าจะใส่ให้กับตัวไหน คงจะเป็น บาวล็อกนี่แหละ บาวล็อกหลบหลีก ลดแร่ ลดแร่ เอาเป็นลดแร่ดีกว่านะทุกคนเนาะ ผมไม่ค่อยว้าวกับเกียร์นี้เท่าไหร่ ใส่ไปเลยฮะ เหลือ800 กว่านะ เดี๋ยวดูแพ็กเกจหน่อยสิ โอ้ แพ็กเกจจะเป็นกบล้วนนะครับ ผสมเรนเจอร์ จุติในตัวนะ แพ็กเกจ9ดาว ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมนะ โอเค งั้นผมขอหาตัวไปหาเพชรสักครู่นะครับท่านผู้ชม ก็ไปหาเพชรเพิ่มมาอีก 80 กว่าเพชรนะ ก็มารอบสุดท้ายจัดกันไปเลยดีกว่า ขอเกียร์7ดาวตึงๆสักชิ้น ชิ้นไหนก็ได้ ไม่ซีเรียส มาหมดนะครับ จังหวะนี้กระดิ่งอีกอันหนึ่งนะครับ มันจะเป็นการดีมากๆเลย ป้าไปคาถา1อัน ไม้กวาด1อัน โอ้ทำไมเลดออก ยากจังอะ โอเคกระดิ่งมาแล้วครับ สวย โอเค ก็ตรงตามเป้าหมายแล้วนะ แต่ว่าเราคงจะต้องสุ่มหากันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะผมอยากได้เกียร์7ดาวมากกว่านะ แต่ก็ไม่รู้สิ มาเดี๋ยวสุ่มกบกันก่อนนะครับ ปาบเขาให้8 ดาวหมา1นะ7 ดาวไม่เท่าไหร่โอเคสวย เริ่มโอ้โห โอเค1ตัวก็ถือว่าพอดี อัพกระดิ่งต่อแล้ว ก็ให้จบภายในคลิปนี้เลยนะ ผมว่า 30เรียงระดับล่าสุดเนาะ เอา5 ดาวยัดก่อน 5 ดาวยัดไป มาให้ ก็นั่นแหละฮะ มาดูค่ากันนะว่าเราจะได้ ค่า5หรือเปล่านะ ปาบเขาให้ โอ้โหเท่ากับเมื่อกี้เป๊ะๆเลย 3.2 ขอบคุณมากๆที่มาโอ้โห สำหรับค่านี้นะ 3.2 ก็ไม่พ้นนะครับ 19% แต่ค่าหลบหลีกก็ให้มาค่อนข้างที่จะ พอดีอ่ะ ก็ไม่เยอะเกิน เรามาดูตัวที่ใส่เกียร์ตัวนี้กันนะครับก็ ทีมหนึ่งเนาะ ชินจังใส่อยู่แล้ว ที่จริงก็ใส่กันแทบจะทุกตัวเนาะ โอลิเวอร์ไปโอลิเวอร์ ช่องกลาง นี่ อาศัยโอลิเวอร์ตอนนี้โอลิเวอร์แรกค่อนข้างน้อยมากเลยนะ แต่เลือดอยู่ที่410 เอ้ย441 ล้านใช่ไหม41 ล้านนะทุกคน ตอนนี้กระดิ่งเรามี6 อันนะรวมถึงของปีก่อนนะครับ เขาล็อกก็ใส่ไปแล้วเอมิเลียก็ใส่ไปแล้ว อีที่แต่เอลิแรกเท่าไหร่แรก900เอาว่าผมไว้ใส่ทีหลังแล้วกันตอนนี้มันก็ยัง perfect อยู่นะ หรือว่า มีใครแนะนำก็แนะนำใส่เกียร์ให้ได้นะครับทีมผมก็ตามนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปจัด PVP กันสักตาแล้วกันนะทุกคนไป let's go โอเคมีอัปเดต